ครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม พอดีแม่มต่อยจะได้หอมหอมต้องเอาหอม ไปใส่ซั่วไก่นะ เอฟ ซี นี่ครับผม แม่มต่อยบอกว่าจะไปซื้อหอมที่ตลาดผมบอกไม่ต้องซื้อครับบ้านผมมีอยู่ เด็ดเลย เอฟ ซี อืมล้างพร้อม นี่ครับผม เอฟ ซี นี่ครับเขาเรียกผักอะไรไม่รู้ครับนี่ นี่ก็ใส่ซั่วไก่อร่อยมากนะครับ เอฟ ซี นี่ จุดเด็ดครับจุดเด็ดตรงนี้แหละของแท้ หอมนะครับผมเขาเรียกผักอะไรไม่รู้ แต่ผมเรียกว่าผักเสริม ผักเสริมครับ เอฟ ซี อืม หอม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  อืมสาระเนครับสาระเนด้วยนะครับ เอฟ ซี แม่มต่อยว่าจะไปตลาดผมบอกไม่ต้องไปมีอยู่ พอมีอยู่ครับผม อืม อืม นี่เดี๋ยวไม่พอครับเอาหน้าบ้านเองนะครับผม เอาเยอะๆหน่อยใส่หอมเยอะถึงจะอร่อยนะครับผม อืม นี่ครับสวยงามนะครับผม เอาเอาแบบพิสดารเลย อืม อืม โอเคพอแล้วครับผม พอแล้ว เอฟ ซี นี่นะครับ หอมสะระแหน่แล้วก็ผักส้มนะผักส้ม ผมเรียกผักส้มนะครับผม <laughs> เดี๋ยวไปให้แม่มต่อยนะครับผม ว่ารู้มาว่ารู้ อ๋อนี่ ครับผม เอฟ ซี จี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  นี่ นี่นะ
โลกไพ่เพิ่มมา
มาดูอีก
เดี๋ยวลงไว้ลงแล้วปันตะเพียนไส้สมอัน ไส้ดอกเสมอสมอันกาดเลยล่ะ
โอ้จบแล้วกัน
โอ้ยได้แล้วครับอุ่นยอไหน
เสียแล้ว ได้เซฟไม่ได้บ่
ในละมึงสวิตเองในมึงก็เลยกะกักตะกลักอยู่ละ
เออเดี๋ยว ลงคลิปก่อนโอเคครับคลิปนี้จบนี้นะครับผม เอาหมูหอมฝากทีมงานนะครับผมหัวหอมใบหอมใบหอม ผักบัวหัวหอม
เพียนไส้อะสมอ
รอรอกันอะไรสวัสดีครับ